และสำหรับผู้ที่อยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ต้องภาคภูมิใจกับรางวัลนี้นะคะ นั่นก็คือ Dot Property Southeast Asia Award 2024 ค่ะ เป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ที่มีผลงานโดดเด่นทางด้านของการเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ทั้งโครงการนะคะ แล้วก็เอเจนซี่ชั้นนำระดับภูมิภาคค่ะ
นับเป็นเวทีแห่งการรวมตัวครั้งสำคัญสำหรับผู้เชี่ยวชาญในวงการอสังหาริมทรัพย์สำหรับงานมอบรางวัล Dot Property Southeast Asia Awards 2024 ที่โรงแรม Four Seasons กรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเจ้าภาพจัดงาน เพื่อเชิดชูความเป็นเลิศของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โครงการและเอเจนซี่ชั้นนำในภูมิภาค
We're proud to host the event in Bangkok again, inviting winners from across the region, including Philippines, Vietnam, Bangkok, Indonesia, Malaysia. The highlight of tonight's event will be the Developer of the Year Award. And this year we're awarding the RLC Residences from the Philippines, one of the Philippines' leading developers. We're recognizing their commitment to excellence in the developing projects which are appealing to more and more buyers at the affordable and luxury ranges.
ซึ่งงานนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในงานมอบรางวัลอันทรงเกียรติที่สุด ที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนโฉมหน้าของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้